มีอาเจ้า คริส อะไรกันวะเนี่ย
โทษทีอีธาน
ไม่ อะไรกันเนี่ย ทำไม
เดินไปสิ เรียบร้อยครับ
โรส แกจะทำอะไรลูกสาวฉัน
ได้พัสดุมาแล้วครับ
พาตัวเขาไป
อย่าแตะต้องเธอนะ
อีธานอย่า
โรส
พาเขาออกไป